เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Medieval Dynasty อีกครั้งครับยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะวันนี้นะครับเรากลับไปอยู่กับหมู่บ้านของ Big Boss What the Fuck อีกครั้งหนึ่งนะครับผม คือตอนนี้เนี่ยกะหล่ำปีนะครับได้เติบโตขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็จะนำไปเรียกว่าแปรรูปนะครับเป็นซุปเพื่อที่จะไปขายนะครับโดยที่เอาไปต้มกับเนื้อนะซึ่งผมก็มีเนื้อเยอะแต่วันนี้เนี่ยผมคิดว่าในส่วนของ การล่าสัตว์ครับทุกคน เป็น Hunting เนี่ยเป็นเลเวล2ครับเพราะว่าเลเวล1เนี่ย มันจะหาเนื้อไม่พอนะเลเวล2น่าจะเพิ่มสล็อตคนได้เพิ่มอีกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะไปจ้างคนเพิ่มอีก1คนนั่นเองครับมาเป็น Hunting อันที่2ฮะแล้วก็ผมก็เล็งๆไว้แล้วแหละในเมืองนะครับว่าจะเอาใครเป็น Hunting คนต่อไปนะครับเราก็จะมีคนล่าสัตว์เพิ่มนั่นเองนะเดี๋ยวผมก็ต้องไปทุบอันเก่าทิ้งนู่นนะนู่นเลยตอนนี้เนี่ยสิ่งก่อสร้างอันนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือบ้านนะครับบ้านเล็กๆนะเอาไว้รองรับคนงานเพิ่มนั่นเองครับทุกคนสิ่งเติบโตที่เราทำกันก็คือข้าวนั่นเองฮะตอนนี้มันมาแล้วนะครับมันเรียกว่าเติบโตแต่ผมเพิ่งรู้นะอันนี้คือเพิ่งเคยปลูกครั้งแรกฮะผมเพิ่งรู้ว่าข้าวเนี่ยมันปลูกหลายฤดูกาลนะครับเรียกว่าฤดูกาลเดียวเนี่ยเป็นผักอื่นๆเนี่ยมันก็จะเติบโตแล้วก็เก็บได้ใช่ไหมส่วนข้าวผ่านไปหนึ่งฤดูกาลมันยังคงเขียวอยู่เลยแสดงว่าอาจจะใช้3ฤดูกาลถึง4ฤดูกาลหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเก็บข้าวยังไม่ได้นะครับเราก็คงจะเลี้ยงไก่ไว้นะเพราะเราไม่มีอาหารนะเราต้องทำอาหารได้ก่อนจากการเอาข้าวมาทำอาหารนั่นเองนะครับข้าวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ขายนะแต่ถ้าเกิดเหลือเราอาจจะขายแต่ว่าเราจะแปรรูปเป็นในส่วนของ อาหารไก่ก่อนนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมไปดูทำเลด้านนอกนิดนึงฮะว่าเราจะปรับเปลี่ยน Hunting Level 2เป็นยังไงดีแล้วผมก็ทำการคราฟอาวุธเหล็กขวานเหล็กไม่ใช่อาวุธเหล็กขวานเหล็กนะฮะเดี๋ยวก็ไปขายกันเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการทุบที่นี่ทิ้งก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง renovate ใหม่ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปในป่าอีกนิดนึงครับเพื่อให้เรียกว่าง่ายดาย ต่อการจับสัตว์นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดเราเหยียบไปไกลๆตรงนู้นมันจะโดนหมาป่าเขมือบไปนะเพราะว่าเข้าไปลึกๆก็เจอหมาป่านะผมจำไม่ผิดนะ ก็ต้องระมัดระวังกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมจะเพิ่มนะครับคนล่าสัตว์เป็น2คนเพราะว่าเราเนี่ยมีผลผลิตทาง ผักเนี่ยเยอะนะครับกะหล่ำปีเนี่ยเยอะมากแต่เนื้อเนี่ยเหมือนจะไม่พอต่อความต้องการก็เลยคิดว่า จะขยับเข้าไปในป่าอีกฮะ แต่ผมจะไม่ทำการสร้างถนนต่อเข้ามานะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันมีถนนของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเนี่ยผมก็เลยคิดว่า สร้างข้างในนี้ก็โอเคแต่ผมสร้างตรงนี้แหละตรงนี้น่าจะมีสัตว์เยอะนะครับสร้างอยู่ในป่าอยู่ข้างหลังโรงตัดไม้ตรงนี้ก็มีถนนนะครับอาจจะสร้างถนนตรงนี้เข้ามานิดหน่อยไม้หายหมดแล้วสงสัยอยู่ในนู้นนะครับเดี๋ยวผมเดินไปเอาก่อน ไม้ที่ผมกองไว้ด้านนอกน่าจะไม่เหลือหล่อเลยนะครับโอเคฮะเบอร์รี่เก็บได้นะครับแต่ยังไม่เก็บแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยน option อันนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นเผลอไปทุบตีอะไรครับไม่งั้นมันจะเหงานะโอเคเดี๋ยวเราไปเอาไม้มาก่อนฮะต้องใช้6อันใช่ไหม แต่ผมว่าต้องใช้เยอะพอสมควรนะ1 2 3 4 5 6เอามา10 15อันจะแบกไหวไหมเนี่ย เอื้อหนักหน่อยแต่ก็ไม่ได้มันหนักเกินไปฮะ โอเคเดี๋ยวผมเอาออกก่อนละกันเอาสัก12อันก็พอน่าจะพอเดินได้อยู่ ไปล่ะทุกคน ตรงไหนนะเมื่อกี้เราพูดกันตรงไหนอะตรงนี้ <laughs> ตรงข้างๆเบอร์รี่ตรงนี้ก็ได้นะนี่ตรงนี้เลย ผมว่าตรงนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะฮะ ชูดิ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ ถือว่าโอเคจริงๆแล้วผมอยากจะสร้างรั้วกั้นให้มันดูสวยงามแต่ว่าของตกแต่งในเกมนี้เอาจริงๆมันน้อยนะครับมันมีแต่เป้ายิงแล้วก็ที่อาบน้ำอันนี้ซึ่ง <sighs> ไม่จำเป็นต้องก็ได้นะเอาละใส่มันใช้เป็นไม้ล็อกหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมฟาร์มเอาก็ได้นะผมเอาขวานอ้าวลืมเอาขวานเหล็กมา เดี๋ยวเราตีตรงนี้เอาก็ได้ครับไม่เป็นไร เรียกว่าบุกลุกผืนป่า บริเวณตรงนี้นะฮะถ้าทุกคนเนี่ยดูกันมาตั้งแต่ part แรกๆเนี่ยจะจำได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีกวางเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะทำให้เราอาจจะได้เนื้อเยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงจุดที่เราจะต้องเรียกว่าล่าสัตว์ได้เลยนะครับเอาอะไรเดี๋ยวเรามาใส่ หน้าต่างก่อน ถ้าผมใส่หน้าต่างเยอะๆนี่มันจะมีปัญหาไหมเนี่ยไม่น่ามีนะฮะ ผมชอบใส่หน้าต่างอ้าวแต่มันเปลี่ยนไม่ได้นี่หว่าลืมไปสิ่งก่อสร้างนี้เปลี่ยนไม่ได้ฮะโอเคสร้างตามแบบต้นฉบับแล้วกันแต่จริงๆมันน่าจะเปลี่ยนได้นะเพราะมันเป็นสิ่งก่อสร้างเช่นเดียวกัน ใส่ประตูก่อนเลยฮะป้าบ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 เอ้ยประตูใช้ไม้สติ๊กด้วยเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้ เสร็จแล้วประตู กำแพงนะฮะแล้วก็หน้าต่างตรงนี้ ด้านหลังอีกอันนึงแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหลังคาแล้ว <laughs> ขวานพังค้อนพังอีกแล้วโอ้โหช่วงนี้เนี่ยสร้างเยอะมากๆเลยครับสร้างบ้านเพิ่มนะครับสร้างกำแพง สร้างอันนี้ใหม่นะฮะ ถือว่าใช้ไม้เยอะจัดๆเลย และในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเอ้ามันมีไอ้โครงตากอ๋อถ้าเป็นขั้นที่2นะครับจะสามารถที่ทำเนื้อตากแห้งได้ฮะนั่นก็คือปลานั่นเองนะครับปลาตากแห้งนะครับหรือว่าเนื้อตากแห้งก็ได้ครับเป็น dry aged meat เนี่ย หรือว่า dry aged fish นะฮะเอ้ยเท่มากแต่ว่ามันเอาไปทำอะไรได้วะไอ้พวกปลาตากแห้งอะแล้วอันเนี้ยสามารถที่จะทำเป็น salt meat โอเคผมหาตั้งนานว่าผมจะทำ เนื้ออบเขาเรียกว่าอะไรอะ จะพูดว่าเนื้ออบเกลือไม่ใช่เรียกว่า เนื้อ <laughs> มันแปลภาษาไทยเป็นยังไงว่าเนื้อเกลือ คือโอ้เนื้อเค็มเนื้อเค็มแล้วกันอันนี้คือปลาเค็มแล้วกันนะ โอเคแต่ว่าเกลือเราหาไม่ยากฮะถ้าเราเดินทางไปที่ถ้ำเนี่ยโหมีกองอยู่เต็มแล้วเอาล่ะครับใส่ธนูเข้าไปในนี้นะครับผมทีนี้ก็น่าจะจุได้2คนนะฮะเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอาคนนึงมาใส่ก่อนแล้วกัน โอ้โหตอนนี้เยอะไปหมดเลยนะครับนี่ โอ้ย hunting นะครับ2ได้4คนเลยเหรอ โอ้โห แน่นๆไปเลยครับจุดนี้เดี๋ยวเราก็จะให้คนนี้ครับ เป็นสาย ล่าสัตว์นั่นเองนะฮะไปมีสายแผนกเก็บด้วยเหรอครับเป็นพวกเก็บน่าจะเป็นพวกเก็บเบอร์รี่เก็บผลหมากรากไม้แต่ว่าผมเอา hunter แล้วกันเป็นสายยิง แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาอีกนะครับ ในเมืองใหญ่นะครับน่าจะเจอนะเดี๋ยวผมขอไปกินน้ำสักหนึ่งอึกก่อน คือผมเคยเดินไปหาตามเมืองนะครับแต่ว่า skill ของคนเนี่ย มันจะอยู่ rate ประมาณสัก3สัก4เต็มที่นะฮะถ้าทะลุ5ขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยว่านานๆจะเจอสักทีนะครับแล้วก็ในเมื่อคืนเนี่ยผมได้ไปดูในเมืองหลักของเรานั่นคือคอสโตเวียนั่นแหละผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ผมก็คุยกับเขาไว้นานมากแล้วนะเรียกว่าเป็นสายมี skill ในเรื่องของการล่าสัตว์นะครับประมาณ3นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็อาจ จะชักชวนเขาเข้ามาทำงานได้อยู่นะครับเพราะตอนนี้เราต้องการผลิตล่าเนื้อสดๆให้ได้เยอะขึ้นเพื่อมาทำเป็นซุปนั่นเองนะตอนนี้เนี่ยการผลิตผักของเราต่อปีเนี่ยมันเยอะแล้วแต่ว่าเนื้อมันจะผลิตไม่พอนะถ้าเรามีเนื้อที่มากพอเราก็จะขายได้เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคจัดไป เฮ้ยเดี๋ยวผมลองไปทำการทดสอบทำอะไรบางอย่างนะผมอยากรู้ว่าเราจะได้ตังค์สักเท่าไหร่ไอ้ การขายเมล็ดพวกเมล็ดต่างๆที่มันเกินขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเอาไปขายได้นะแต่ผมเนี่ยต้องไปดูก่อนว่าไอ้ คนขายเมล็ดเขาชื่อว่าอเดล นี่อเดลิน่านะครับอเดลเฉยจะร้องเพลงแล้วกูอเดลิน่า เอาเป็น อันนี้10 บาทใช่ไหม onion seed ก็ได้ มันน่าจะขายได้ราคาเท่าๆกันแหละมั้งไม่รู้เหมือนกัน ผมจะลองสัก1อันแล้วกัน onion seed เอาสัก1อัน10 บาทนะครับถ้าเราจะขายคืนจะได้ราคาเท่าไหร่2 บาทนะครับโอ้ถ้าเกิดสมมติว่าผมมีกะหล่ำปี200 seed ก็ขายได้400เลยนะ เอ้ยเอาเรื่องงั้นผมขายคืนแล้วกันผมไม่ได้ใช้ โอเคฮะเอาเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมาลอง shop เรียกว่า shop คนงานก่อนครับว่าเป็นยังไงมั่ง มันคือไข่วะเนี่ยเอาคุยกับมันไม่อยากคุยกับเราด้วยโทษ มึงไปเลยนะเดี๋ยวเอาค้อนทุบหน้าเลยเฮ้ยมาเดินชนอีกมึงจะเอาบ่อ ไป นี่ครับคนนี้เนี่ยผมคุยกับเขาไว้นานแล้วนะคนชื่อว่าโดบาว่านะครับแล้วก็คนนู้นชื่ออะไรยาวจัดเลยเอามี skill ในเรื่องของการ ฟาร์ม2ฮะแล้วก็ hunting 3ส่วนคนทางขวาเนี่ยนะเฮ้ยแป๊บผมรู้สึกว่ามันมี skill มันไม่ได้นับรวมกันนะมันมี2 skill เว้ยเราต้องแยกกันผมลืมว่ะ คือรู้สึกว่าการ hunting เนี่ยเขาจะใช้ skill ไหนกันแน่ฮะระหว่างรูปธนูหรือว่ารูปแทงปลา ผมว่าน่าจะใช้2อันหลังนะแต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองดูก่อนถ้าเกิดสมมติว่าเราโยกย้ายอ่ะมันจะมีบอกอยู่ว่ามันจะใช้ skill ไหนเป็นหลักอะนี่มันใช้ skill ธนูเป็นหลักใช่ไหม skill แทงปลาไม่ได้ใช้งั้นเราต้องหาคนที่มี skill ธนูเก่งๆฮะโอ้โหแล้วแม่งโคตรที่จะไม่มีเลยอะตรงนี้นี่คือมันน้อยมากฮะเดี๋ยวผมจะข้ามไปเมืองนู้นแล้วกันนะครับทุกคนเมืองบ้านเกิดของแฟนเราเดี๋ยวเราจะลองไปดูเผื่อจะหาได้สักหนึ่งคนนะผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะไม่เกี่ยงคนนี้ฮะคนนี้เป็นสาย crafting นะฮะเอ้ย สาย craft 3ก็พอได้อยู่นะ เอาที่เหลือที่นั่งอยู่นี่คือไม่มีคนงานเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> แล้วเขามานั่งชุมนุมอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห เยอะแยะไปหมดชิบหายละมีคนนี้ที่สามารถที่จะเชื้อเชิญได้ฮะ แล้วเมืองอื่นที่สามารถที่จะหาคนงานได้เพิ่มนี่บอกเลยว่ามันก็ไกลนะ เราลองเดินไปที่บรานิก้ากับบรานิก้าไหมกูคุยอะไรก็ไม่ได้ไม่มีใครอยากคุยกับเรา <laughs> ไอ้นี่มันโหดร้ายไม่เอาละ <laughs> เอาคนอื่นก็ได้งั้นผมจะต้องเดินทางออกตามหานะครับ เรียกว่าชายหญิงสักหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเราจะเอามาเป็นสาย hunting ของเราอีกคนนึงเดี๋ยวผมดูราคาไก่แป๊บนึง ไก่นะครับราคา 1,000 นะแล้วลูกเจี๊ยบอ่ะลูกเจี๊ยบ500ผมไม่รู้เหมือนกันว่าการที่จะเลี้ยงให้ลูกเจี๊ยบเป็นไก่ได้เนี่ยเพื่อที่จะผลิตไข่นะ มันจะนานแค่ไหนแต่เอาจริงๆอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมจะเลี้ยงสักทั้งทีนะ ผมว่าผมไปเลี้ยงหมูเลยดีกว่าไหม เพราะว่าไหนๆแล้วเนี่ยเราต้องรออาหารก่อนใช่ไหมไปเลี้ยงหมูเลยแล้วตอนนี้หมูผมปลดล็อกยังอ่ะ ว่าผมเดินไปผมจำไม่ได้ว่ามันมีหมูขายอยู่เมืองไหนบ้างสินะแล้วก็มีห่านด้วยฮะเลี้ยงไก่เราก็จะได้เป็นพวกไข่ไก่มาซึ่ง ผมว่าเราเลี้ยงหมูเลยดีกว่านะถ้าจะเลี้ยงอะนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูทางเลือกอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าคืนนี้ต้องไปหาคนงานเพิ่มกันก่อนนะจากเมืองผมจะเดินล่าเลยแล้วกันคืนนี้ไม่นอนแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยแล้วในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเมืองแรกนะครับทุกคน เรามาดูกันก่อนนะว่ามีไหมมีไหมมีไหม คนงานมี2คนเฮ้ยสายขุดขั้น5ครับผม อุ้ยนานๆจะเจอสักทีโอ้โหเป็นผู้หญิงด้วยฮะแต่คนนี้คือ น่าจะเป็นคนงานสมัครเล่นนะ skill อุบาทมากเฮ้ยแต่คนนี้ผมว่าได้อยู่นะครบเครื่องทุกอย่างครับจะเอาไปขุดก็ได้จะไปทำฟาร์มก็ได้นะหรือว่าจะไป ล่าสัตว์ก็ได้นะโอ้แต่ว่าต้องคุยเอ้ยได้อยู่ครับแอปพูประมาณ65แล้วเหมือนผมจะมาเคยคุยกับเขาไว้ตอนไหนวันนี้เอาละเราจะจอยเข้าสู่ทีมณบัดนาว เย่ตืดดืด ได้อีกหนึ่งคนแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะหาผู้หญิงต่อไปแล้วกันให้เขามาอยู่บ้านหลังใหม่ที่ผมสร้างให้ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้เขาต้องเดินทางนานหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราให้ผู้หญิงคนนี้เข้าย้ายบ้านเข้าสู่หลังนี้นะครับ แล้วก็workplace นะครับผมก็จะให้เขาเป็น จะให้เขาไปทำอะไรนะลืมแล้วเมื่อกี้ <laughs> อ๋อไปนี่ไป hunting นะฮะใช่ ไปละไป hunting ที่บ้านแล้วกันนะครับกับคู่หูนะครับคนนี้ จัดไปเป็นสาย hunter นะครับผมต้องการเนื้อนะครับตอนนี้ผมต้องการเนื้อผมล่าเนื้อเอาล่ะได้อีกหนึ่งคนเพิ่มนะครับกะหล่ำปีอุ้ยราคา16เลยเหรอเดี๋ยวผมลองซื้อกะหล่ำปีมาสักอันแล้วลองไปขายดูขายได้3แสดงว่า อุ้ยถ้า200กะหล่ำปีนะครับเป็น seed 200อันขายได้600เลยโอ้โหเอาล่ะรวยแล้วทีนี้เอาล่ะแต่เราจะไม่กลับบ้านนะครับไหนๆเราก็มาแล้วผมก็จะเดินไปเมืองบรานิก้าต่อไปเลยนะกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีไอ้นี่ขายครับทุกคนเป็นเหมือนแกะเป็นแพะอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ผิดนะ อยู่แถวๆนี้เนี่ยเอาแล้วมันหายไปไหนหมดเลย เอานี่ไง เฮ้ยมันน่ารักขนาดนี้เลยเหรอทุกคนผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย What โอ้โหมันนอนกันแบบ น่ารักอ่ะเอาไปนอนกอดสักตัวได้ไหมเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นตอนมันนอนนะผมนึกว่าตอนคืนมันจะเดินเล่นปกติเหมือนแบบ สัตว์ทั่วไปมันนอนด้วยเว้ยโอเคแต่ว่าเรายังไม่เลี้ยงนะตัวนี้ผมอยากเลี้ยงหมูอะเดี๋ยวผมลองเดินไปหาก่อนว่าหมูมันมีขายที่เมืองไหนผมลืมแล้วเนี่ยหรือมันมีขายหรือเปล่าว่าผมไม่ค่อยได้เจอหมูสักเท่าไหร่นะ มาครับมาเมืองบรานิก้านะฮะเอ้ยเมืองนี้เขาก็ปลูกข้าวเช่นเดียวกับเราเหรอเนี่ย ตรงนี้มีหมูขายไหมเอ่ยนะครับตรงนี้มีอุ้ยคนงาน3คนเลยเหรอเป็นสายฟาร์มอุ้ยใช้ได้เลยนะคนนี้สายฟาร์มขั้น5นะครับ แน่นๆเลยนะแน่นๆเลยแน่นๆเลยผู้หญิงคนนี้นะครับ เราไม่เคยเราเคยคุยกับเขาด้วยนะครับ60แล้วนี่ เราก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเอาบวก10แล้วได้คนงานเพิ่มนะเนี่ยอย่างนี้เป็นสายฟาร์มนะครับขั้น5แล้วก็สามารถที่จะเป็นสาย Survival ได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเคเอาล่ะทีนี้นะฮะบอกเลยว่าคนงานเราอาจจะได้เพิ่มอีก1คนนะครับเราดูส่วนที่ขาดหายของบ้านก่อนว่าเราอยากจะเอาใครเข้ามาเพิ่มนะฮะ สามารถเอาไปเป็น farmer ได้นะจริงๆมันก็อยู่ farmer แหละแต่ว่าผมว่า fishing hut ผมว่ามันไม่จำเป็นนะ ถามว่ามีประดับบ้านสวยๆได้ไหมแต่ว่ามันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่เมียผมเนี่ยเสียดายเขามีสายฟาร์มตั้ง10นะครับถือว่าดูเด็ดเผ็ดมันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมจะตอนนี้เนี่ยในบ้านของเรามี skill ฟาร์มที่เก่งๆมีอยู่2คนนะก็คือคนนี้กับเมียของเราและเมียของเราก็รู้สึกว่าจะรอการเลี้ยงหมูในอนาคตนั่นเองเพราะว่าผมจะให้เมียเราเนี่ยไปเลี้ยงหมูว่ามี skill ที่สูงที่สุดงั้นผมต้องเอาอีกคนนึงนะครับเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยในส่วนของงาน ภาคพื้นนะครับในการเก็บเกี่ยวหรืออะไรก็ได้นะครับ งั้นผมเชิญอีกคนแล้วกันอ่ะจ้างกันเป็นว่าเล่นเลยครับลูกจ้าง จัดไป อ้าวได้ยังโอเคนึกว่าไม่ได้ฮะ แล้วเขาก็น่าจะไปนอนห้องเดียวกับผู้หญิงที่เราจ้างมาก่อนหน้านี้นะครับ สวยๆไปเลยนะครับคนนี้ก็ทำงานในส่วนของ Works นะครับผม work field ไปนะครับเรียบร้อยเนี่ยสวยนะครับคนงานอาลางช่างเลยทีเดียวเฮ้ย เมืองนี้มีหมูขายไหมครับ เฮ้ยผมว่าผมนอนแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมตื่นมาผมจะได้ลองดูครับว่าแถวๆนี้มันมีไอ้นี่ขายหรือเปล่านะครับเป็นพวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองนอนสักหนึ่งตื่นแล้วกันครับมาตื่นเช้ามาสดใสสดใส โอเคตื่นเช้ามาแล้วครับผมไปลองดูมาครับเขาบอกว่ามันเป็นเมืองอยู่ใกล้ๆเมืองบรานิก้าไอ้บรานิก้าใช่ไหมอาจจะเป็นเมืองนี้หรือเปล่านะครับเขาบอกเป็น unnamed village นะฮะก็น่าจะเป็นเมืองนี้ปะโอเคงั้นผมจะเดินต่อไปนะครับก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่เมืองนี้แล้วนะครับโอเค ลองไปเดินหาลู่ทางก่อนครับว่าเราจะซื้อหมูมาคือผมมาดูให้ชัวร์ก่อนครับว่าผมน่าจะซื้อได้จากเมืองนี้นะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเรามีฟาร์มหมูเราก็ค่อยมา ทำการเรียกว่าซื้อครับตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่900น่าจะซื้อไม่ได้สักตัวแหละครับดูจากทรงนี้นะแต่ว่าเราดูไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเดินมาซื้อวันหลังแล้วกัน ให้มันแน่ใจเลยว่าตรงนี้เนี่ยมีขายเราจะได้ไม่เดินมาเก้อนะครับอันนี้คือเดินมาสำรวจดูก่อนว่ามันอยู่ตรงนี้แน่ๆนะ นั่นใช่หรือเปล่าครับ รู้สึกว่าจะเจอแล้วนะครับผมเป็นหมู่บ้านไม่มีชื่อหมู่บ้านไม่มีชื่อคือหมู่บ้านแบบเราแน่ๆเลยตอนนี้ผมหิวจะจัดเดี๋ยวผมค่อยวาร์ปกลับบ้านนะ เล้าหมูอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับเขาบอกว่าเมืองนี้มีหมูขายนะวันนี้คือบ้านคนใช่ไหม ตรงไหนเอ่ยเล้าหมูที่พี่แกว่านะครับนี่คือ น่าจะเป็นบ้านคนนะครับเนี่ยแต่ยังเป็นบ้านที่ยังไม่อัปเกรดเลยนะ ตรงนี้มีคนงานด้วยครับเป็นสายอะไรเนี่ยสายจิปาถะนะครับ ไหนคือหมูวะเนี่ย โอ้โห มันยังนอนอยู่เลยอะ เฮ้ยมันตื่นแล้วครับทุกคน <laughs> มันน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยดูดิทำไปเล่นไป โอ้โหตัวเท่าไหร่ฮะหมูตัว 2,000 เลยโอ เฮ้ยมันมี อุ้ยเดี๋ยวนะ pig กะ hog นี่คืออะไรอ่ะหมูพ่อพันธุ์อะไรอย่างงี้เหรอ เฮ้ยอันนี้คืออะไรแป๊บนึงเดี๋ยวผมลองไปแปลดูก่อนนะ อ๋อเขาบอกว่าไอหมู hog เนี่ยมันคือหมูแบบเป็นหมูพันธุ์อะไรก็ได้ครับแต่มันเป็นหมูแก่พูดง่ายๆคือหมูแก่นะส่วนหมู pig เนี่ยคือหมูที่เอาไว้เลี้ยงเพื่อที่จะขุนแล้วก็ไปกินนะส่วนหมูป่าก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะเป็นหมูป่าตามป่านั่นเองคือถ้าจะซื้อแล้วเลี้ยงแล้วก็น่าจะต้องเป็นไอ้ pig นี่หรือเปล่า 1,500 นะแต่มันน่ารักจัดๆไปเลยดิ โอ้โห ความน่ารักของแกไม่เป็นสองรองใคร เราก็จะจำไว้ครับว่าหมูอยู่ตรงนี้นั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อก็ <laughs> โบกมือลาน้องหมูเดี๋ยวเราเอาแกไปเลี้ยงไม่อยากเชือดหมูทิ้งเลยคือมันน่ารักดีครับจริงๆหมูเป็นสัตว์น่ารักนะเอ้ยแต่เอาจริงๆอ่ะ ผมเนี่ยเคยแบบว่าขับรถบนถนนนะตามต่างจังหวัดอ่ะแล้วผมก็แบบเห็นหมูมันอยู่ ตามบนรถอ่ะทุกคนเคยเห็นกันบ้างไหม แบบ บางที แม่งคือบางทีเราก็รู้สึกว่ามันก็คืออาหารนะเว้ยแต่ว่าเวลาเราเจอภาพอย่างนั้นแล้วรู้สึกแม่งเศร้าเนาะ เห็นมันอยู่บนรถที่จะเข้าสู่โรงฆ่าอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีก็รู้สึกอยากเลิกกินหมูเลยนะจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ผมเป็นคนขี้สงสารอยู่แล้วไง ไม่ว่าจะเป็น วัว ควายหรือว่าจะเป็นหมูอะไรพวกเนี้ยเจออยู่บนรถนะครับจะมุ่งหน้าไปสู่โรงเชือดอย่างเงี้ยแม่งเศร้านะแต่ว่า ก็ไม่ได้ว่านะก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบว่าเราแค่รู้สึกฟีลรู้สึกว่าแม่งแบบเฮ้อแม่งน่าเศร้าจังไอหมูบนรถคันนี้ที่เราเห็นแบบเป็นสิบๆตัวแม่งจะถูกเชือดในอีกไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แม่งเศร้าจัด แต่เราก็ต้องทำใจในจุดๆนี้มันเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะถ้าเรากินเราก็ คิดซะว่าเราต้องกินอย่าเหลือแล้วว่าอย่าเหลือทิ้งแล้วกันเพื่อที่คุณค่าชีวิตหมูทุกตัวจะได้ตายไม่สูญเปล่านั่นเองครับทุกคนนะเราออกจากเรื่องนี้ดีกว่าไม่งั้นเราจะเศร้ากันเกินไปนะฮะบอกเลย <laughs> เรากลับบ้านกันก่อนแล้วเราก็ไปดูครับที่บ้านว่าคนงานเนี่ย มึงเดินกลับมาถึงยังวะมันไกลเหมือนกันนะเนี่ยผมแป๊บนึงนะผมขอเช็คก่อนคนที่มาใหม่ถึงบ้านแล้วคนที่มาเอ้ย มาเร็วจังวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยตรงนี้เขาลงเมล็ดกันเรียบร้อยแล้วโอ้โหอย่างแบบ อย่างชำนาญการเลยครับบอกเลยนะเรียกว่าเรียบร้อยเอาละฮะเดี๋ยวผมจะขอกินซุปสักประมาณ2อันแล้วกัน3อันไปเลยเอาให้อิ่มเนี่ยป้าบป้าบป้าบโอเคแล้วผมไปทำตัวให้มันว่างๆก่อนเดี๋ยวผมจะมาครับอาหารกินฮะ เมียผมมาแล้วเมียผมไม่ไปทำการตกปลาเหรอครับเนี่ย งั้นถ้าเมียผมว่างนะก็ ไปช่วยเขาล่าสัตว์ไปมันจะได้3คนจะได้แบบว่าไม่เหงานะไปช่วยเขาไปเอ้ยเป็นสายเก็บก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น สาย hunting มันจะทำให้เมียเราหนักหน่วงเกินไปเป็นสายเก็บก็ได้นะ เมียจะได้มีอะไรงานทำนิดนึงอ่ะไปอีกก้าเนาะจุดไฟก่อนเลยนะครับอย่างแรกก็คือจุดไฟ เอาล่ะครับ แล้วก็ทำตัวให้โล่งๆเข้าไว้นะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาล summer นะครับก็ไปถอดเสื้อผ้าเห็นสะดือจุ่น <laughs> ผมว่าใส่กางเกงหน่อยก็ดีนะบางทีนะมันก็เกินไปอ่ะใส่กางเกงแล้วถอดเสื้อมันก็ไม่ได้แย่นะ เอาล่ะครับไปขนเนื้อกันมาดีกว่าเรามีกะหล่ำปีค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมไปขนกะหล่ำปีมากองไว้ในบ้านก่อนนะครับไอ้คนนี้เขายืนทำอะไรเนี่ยน่าจะว่างงานจัดๆไปเลยมีกะหล่ำปี127อันนะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฤดูกาลนี้ที่เก็บมาได้ขนมาให้หมดเลย127อัน เฮ้ยเดี๋ยวผม อาจจะแวบไปดูผลประกอบการนิดนึงครับว่าไอ้ hunting นะครับในป่าเนี่ยมันเก็บเนื้อได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนว่าถ้ามันอยู่ตรงกลางป่าแล้วคนเยอะขึ้นนะครับเป็นเลเวล2อะเนี่ยมันจะต้องมีผลประกอบการที่โคตรดีนะเดี๋ยวลองดูซิ อย่างไร มีกล้ามายืนทำอะไรเนี่ย <laughs> กล้าเลย เบอร์รี่มาทำไมเนื้อได้16อันเอง มันน้อยจังอะ น่าเศร้าเลยเนี่ย แต่ก็เพิ่งเปิดได้วันเดียวครับใจเย็นๆ เอาละครับนี่ก็คือช่วงน่าเบื่อของประจำวันก็คือการยืน craft ของนั่นเองนะครับ จัดไป craft ได้ทั้งหมด127อัน let's go เอาเลยครับผมในที่สุดมันก็เสร็จสักทีนะ หนักอึ้งไปหมดเลยโหเรียกว่า ปรุงอาหารจนหิวน้ำตาลายไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะแบ่งสรรปันส่วนนะเดี๋ยวต้องเอาไปขายตอนที่คุณภาพมันยัง100เนี่ยคือขายได้ราคาเต็มถ้ามันที่อาจจะผ่านไปหนึ่งฤดูกาลแล้วมันก็น่าจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมดู เมล็ดก่อน เมล็ดนะครับตอนนี้มี231เดี๋ยวผมจะคำนวณดูว่าผมจะต้องใช้เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายสักประมาณ150แล้วกันนะครับผมเพื่อว่ามันเยอะเกินนะตอนนี้เนี่ยไปสัก150โอเคมันน่าจะพิมพ์ตัวเลขได้เลยนะไอ้ตรงนี้นะครับ150นะฮะจัดไปยังไม่ถึง1กิโลเลยนะครับขายได้ทั้งหมด3เหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ไอเนื้อปลาเนี่ย มา นี่ไงสามารถย่างปลากินได้นะทั้งหมด18อันเหรองั้นผมย่างให้หมดเลยแล้วกันนะฮะเราจะได้เดี๋ยวหยุดเลย โอ้โหผิดหวังว่าผมก็นึกว่าจะเป็นรูปตัวปลาขึ้นมาครับทุกคน มันกลายเป็นก้อนเนื้อโง่ๆอีกแล้วนะฮะโอ้โห งั้นเราเก็บไว้ใน store ก่อนแล้วกันเอาไปทำอะไรค่อยว่ากันนะในส่วนของปลาที่อาจจะไม่ได้ใช้ซะด้วยซ้ำนะฮะในส่วนของปลาเนี่ยยังมีเนื้อเหลือนะครับแต่กระหล่ำปีหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ โอเคไปสัก80อันนะครับแล้วก็เอากระหล่ำปีไปขายสัก150นั่นเองนะครับไปละเราลองไปขายก่อนนะครับแล้วผมก็ยังมีขวานเหล็กอีกนะที่รอการขายนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปทยอยขายทีละอันแล้วกันนะแต่คืนนี้เอาไปขายก่อนเพื่อสมทบทุนเปลี่ยนแผนนะเราไม่ซื้อไก่แล้วเราจะไปซื้อหมู เอาหมูดีกว่าผมว่าหมูมันน่ารักกว่า <laughs> เลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแก่ตายไปข้างนะฮะบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาขายเม็ดก่อนแล้วกันครับ <laughs> เรียกว่าเม็ด เมล็ด <laughs> เม็ดคืออะไรเมล็ด ขายเมล็ดให้กับคุณคนนี้ก่อนนะ เอาไปเลย150เราขายได้จริงใช่ไหมเนี่ย เขามีตังค์ให้เราใช่ไหมโอเค จัดไป แน่นๆเลยจ้าเอาล่ะ150อันที่จริงเอามา200ก็ได้นะแต่ว่าเราเก็บไว้ปลูกซีซั่นหน้าฮะแล้วก็ที่เหลือครับอาหารเราก็เอาไปขายกับคุณป้าคนเดิมแต่ว่ายังขายไม่หมดนะที่บ้านยังมีอีกตั้งเกือบครึ่งแน่ เอาเลยครับคุณป้าหันมาแล้วก็ขายจัดไป900ได้กลับมา 2,000 แล้วครับผมสมทบทุนหมูตัวแรกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเอาของที่บ้านมาขายสมทบทุนหมูตัวต่อไปถัดไปเรื่อยๆครับเพื่อให้เมียเราเนี่ยได้ทำการเลี้ยงไก่สักทีนะครับเฮ้ยเลี้ยงหมูเอาละทุกคนเดี๋ยว part นี้เจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันกับ Medieval Dynasty นะเรื่องเป็น part ที่เราเข้าสู่การปศุสัตว์สักทีนะครับหลังจากที่เล่นมาตั้ง 18-19 part แล้ว part หน้าน่าจะได้เจอหมูสักทีนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้ากันวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย